สวัสดีครับ เข้าสู่ตรรกศาสตร์เหมือนเดิมครับเด็กๆครับ กับตรรกศาสตร์ในตอนที่ 8 นะครับ มาตอนที่ 8 แล้วครับ ตอนนี้นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ คลิกมาดูครับว่าจะเรียนอะไร นี่คือ 3 หัวข้อที่เราเรียนไปแล้วครับเด็กๆเราเรียนจนถึงสัจจนิรันดร์แล้วเนาะพื้นฐานสมมูลแล้วก็สัจจนิรันดร์ในตอนนี้จะเรียนเรื่องนี้ครับ การอ้างเหตุผล หรือถ้าในอดีตเขาเรียกว่าสมเหตุสมผล เด็กๆอาจจะงงว่าเอ้ยพี่บอยมันคืออะไร เอาง่ายๆว่าเราจะไปดูว่าข้อความที่เขาให้มาเหตุกับผลเนี่ยมันสอดคล้องกันจริงหรือเปล่า ถ้ามันสมเหตุผล เราก็สรุปเลยว่าโอเคเหตุกับผลที่เขาให้มามันเป็นจริง แต่ถ้ามันไม่สมเหตุผล เราก็สรุปว่ามันเท็จนะครับ ทีเนี้ยเราจะรู้ว่าการอ้างเหตุผลจริงไม่จริงยังไง จริง ๆ แล้วมันเป็นพื้นฐานความเข้าใจของภาษาพูดทั่วไปเลยนะครับ เช่นถ้าพี่บอยพูดว่าถ้าฝนตกแล้วถนนจะเปียก จริงไหม อยากรู้ว่าจริงไหม เดี๋ยวไปติดตามกันครับ มาเข้าสู่ในตอนที่ 8 กันครับ เด็กๆเปิดไปหน้า 27 ครับ ในตอนนี้เราจะเรียนอะไรอ่ะพี่บอยได้เกริ่นไปแล้วครับเด็กๆในตอนนี้เราจะเรียนเรื่องไหนครับ การอ้างเหตุผลนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าเรามาถึงตอนท้ายๆแล้วนะ ท้ายแล้วนะ ท้ายแล้วนะ หัวข้อท้ายๆแล้วนะ เราเรียนกันไปครึ่งทางกว่าๆแล้วครับ เรามาเรียนการอ้างเหตุผลกัน เดี๋ยวจบการอ้างเหตุผลปั๊บก็เหลือแค่เรื่องตัวบ่งปริมาณละนะครับ เป็นเรื่องสุดท้ายละอ่ะใน part นี้ครับ เดี๋ยวเรามาเรียนการอ้างเหตุผลที่เมื่อกี้พี่บอยถามทิ้งไว้นะครับ ว่ามันเป็นยังไงอ่ะลองมาดูเนื้อหากัน part นี้เราดูแค่เนื้อหาสั้นๆครับ มาเผื่อเด็กๆคนไหนนั่งรถกลับบ้านนะครับ เดินทางนัดเพื่อนไปท่องไปเที่ยว ดูอันนี้ปั๊บได้ความรู้ก่อนเที่ยวด้วยนะครับ หรือก่อนถึงบ้านพอดีเลย เด็กๆครับการอ้างเหตุผลเนี่ยนะครับ โจทย์ประเภทนี้จะมีเหตุกับมีผลมาให้ จริงๆมันเหมือนชีวิตจริงเลย ก็คือเป็นประโยคพูดทั่วไปเลยว่าเรามีเหตุอันนี้มีผลอันนี้แล้วมันโอเคไหมนะครับ โอเคไหมคือเป็นจริงไหมนะครับ ในทางตรรกศาสตร์เขาจะมีเหตุมาให้หลาย ๆ อัน สมมติเหตุอันแรกชื่อ P1 ประพจน์ที่ 1 P2 P3 ก็คือมีหลายประพจน์คือมีหลายเหตุได้ ทันพี่บอยไหมครับ มีเหตุกี่อันก็ได้ ในที่นี้พี่บอยสมมุติให้เด็กๆมีเหตุตั้งแต่ P1 จนถึง Pn ฟังพี่บอยดีๆนะครับ มีเหตุหลาย ๆ อัน แต่ไม่ว่าเด็กๆจะมีเหตุกี่อัน สุดท้ายแล้วผลลัพธ์จะมีเพียงหนึ่งเดียว ผลลัพธ์จะมีเพียงหนึ่งเดียว สมมุติให้ผลชื่อ Q แล้วเขาถามว่าไอเหตุกับผลที่ให้มาเนี่ย มันสมเหตุผลไหม เหมือนเด็กๆมีเหตุอะไรที่แบบ อยากจะขอเงินคุณแม่เงี้ย เด็กๆก็ต้องไปอ้างเหตุร้อยแปดพันเก้านะครับ ผลลัพธ์คืออยากได้เงินคุณแม่ ถ้าเกิดเด็กๆได้เงินคุณแม่มา แสดงว่าเหตุที่เด็กๆอ้างไปเนี่ยมีน้ำหนักมากพอคุณแม่โอเค แต่ถ้าเด็กๆอ้างเหตุไปเนี่ยแม่ หนูขอตังค์ไปซื้อเครื่องเกม เล่นเกมนะครับ อะไรแบบนี้ ถ้าเหตุไม่มีน้ำหนักพอคุณแม่อาจจะผลลัพธ์คือไม่ได้ตังค์อะไรอย่างนี้แม่หนูขอเงินไปติวไปเรียน หรือขอเงินไปซื้อหนังสือมาอ่านอะไรเงี้ยทำข้อสอบอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะหนักสูงผลลัพธ์อาจจะได้ผลลัพธ์ก็คือสมเหตุสมผลคือได้ตังค์ แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่นะ อ่ะพี่บอยจะบอกว่าดังนั้นคือในประโยคคำพูดเราสามารถวิเคราะห์รูปประโยคได้นะครับจริงไม่จริงก็ว่ากันไปแล้วแต่แต่ละเหตุการณ์ไปหรือในแง่การทดลองก็ได้นะครับเด็กไปทดลองแลบเคมีอาจารย์มีสารตั้งต้นมาให้นะครับทำออกมาได้ผลลัพธ์ตรงตาม หลักการทดลองนั้นๆไหมนะครับทีนี้ในทางตรรกศาสตร์จะพิสูจน์ยังไงล่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเด็กๆให้เรานำเหตุมาเรียงต่อกันทุกเหตุเลยครับไม่ว่าเด็กๆจะมีเหตุ1อัน2อัน3อัน4อันจนถึงอันที่ n เอาเหตุมาเรียงต่อกันและสิ่งสำคัญคือสิ่งนี้พี่บอยขออนุญาตเปรียบเทียบเรื่องนี้กับการทดลอง เด็กๆนึกภาพว่าถ้าเด็กๆทดลองแลบเคมีนะครับเป็นแลบเคมีแลบฟิสิกส์แลบอะไรก็ได้นะครับหรือแลบชีวะก็ได้ ไม่ว่าเด็กๆจะทดลองอะไรขออ้างอิงสมมติแลบเคมีแล้วกัน ถ้าเด็กๆจะทดลองแลบเคมีเด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมสารตั้งต้นเตรียมนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเด็กๆจะต้องให้เหตุทุกอันหรือพูดง่ายๆคืออุปกรณ์ทุกอันที่เราเซตมาอุปกรณ์ต้องถูกต้องหรือผิดพลาดได้ครับ ฟังพี่บอยอีกครั้งครับถ้าเด็กๆอยากทดลองให้ผลลัพธ์มันถูกต้องอุปกรณ์ที่เด็กๆเตรียมมาไม่ว่าจะเป็นสารเคมีต่างๆหรืออุปกรณ์แลบบิ๊กเกอร์นะครับเป็นอะไร dropper หรืออะไรก็แล้วแต่พี่บอยก็จำไม่ค่อยได้ละอุปกรณ์ต้องถูกหรือผิดพลาดได้ อุปกรณ์ต้องถูกถูกไหมถูกทุกอันหรือถูกแค่บางอันพอ ต้องถูกทุกอันถูกไหมครับเพราะถ้าเด็กๆเตรียมสารมาผิดอันผลลัพธ์การทดลองมันทำไมแน่ ผิดแน่ถูกไหมเพราะฉะนั้น concept เดียวกันเหตุที่เด็กๆนำเรียงมาเหมือนสารตั้งต้นแต่ละอันรวมๆกันเหตุต้องจริงทุกอัน ในทางตรรกศาสตร์เขาเลยบอกว่าให้เด็กๆนำเหตุทุกอันเชื่อมด้วยเครื่องหมายและเพราะและเป็นการบ่งบอกว่าจริงทุกอัน ใครไม่ทันฟังพี่บอยอีกครั้งนะครับให้นำเหตุมาเรียงต่อกันและเหตุเชื่อมด้วยและ และหลังจากนั้นนำผลไปต่อท้ายป้า ทันพี่บอยไหมครับดูอีกสักครั้งครับนำเหตุมาเรียงต่อกันเหตุเชื่อมด้วยและและนำผลไปต่อท้ายเหตุกับผลเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรครับเด็กๆเป็นประโยคคำพูดเลยตึ๊ดๆอะไรเอ่ยเหตุผล เครื่องหมายทางตรรกศาสตร์มี4อันและหรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อต้องเชื่อมด้วยคำว่า ถ้าแล้วแน่นอนเพราะเวลาเราพูดว่าถ้าเหตุและผลจริงไหมงั้นเขาบอกว่าให้เด็กๆนำเหตุมาเรียงต่อกันเชื่อมด้วยและเสร็จแล้วแบ่งกลุ่มปิดวงเล็บไว้เหตุกับผลเชื่อมด้วยถ้าแล้ว แล้วเด็กๆก็เช็คข้อความว่าข้อความต่อไปนี้จริงหรือเท็จแค่นั้นเองเช่นประโยคที่พี่บอยพูดเมื่อกี้ครับทิ้งท้ายไว้ให้เด็กๆคิดก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนการเป็นเกริ่นนำฝนตกแล้วถนนจะเปียกกับถนนเปียกแล้วฝนจะตกเด็กๆครับประโยคไหนจริงครับน้ำเงินหรือส้มครับพี่บอยแยกสีให้แล้วครับฝนตกถนนเปียกกับถนนเปียกแล้วฝนจะตกเด็กๆว่าประโยคไหนจริง ถ้าประโยคน้ำเงินถูกป่ะฝนตกถนนเปียกก็จริงแต่ถนนเปียกจำเป็นต้องตกไหม ไม่จำเป็นเลยงั้นเด็กๆจะเห็นว่าเห็นไหมครับนี่คือเหตุเหตุคือฝนตกผลลัพธ์ถนนเปียก เหตุถนนเปียกผลลัพธ์ฝนจะตกไม่เกี่ยวกันเลยไม่จำเป็นงั้นพี่บอยจะบอกว่ามันคือการเช็คว่าประโยคที่เราเอามาต่อกันเนี่ยจริงไหม จริงในที่นี้คือจริงทุกกรณีนั่นเองจริงแค่บางกรณีได้ไหม ไม่ได้เพราะถ้าจริงแค่บางกรณีมันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่จริงเกิดขึ้นก็ไม่ได้สมเหตุผลเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าหลักการทำดังนี้ฟังนะครับพี่บอยสรุปอีกทีนะนำเหตุทุกอันมาเชื่อมด้วยและเหตุกับผลเชื่อมด้วยถ้าแล้วและหลังจากนั้นมันคือการเช็คว่าจริงทุกกรณีไหม งั้นเด็กๆนึกภาพตามพี่บอยนะครับงั้นถ้าเกิดเราต้องการเช็คข้อความด้านล่างนี้ว่าจริงทุกกรณีไหม นี่พี่บอยขอเขียนเลยจริงทุกกรณีไหมเขียนอย่างนี้เลยนะอะไรเอ่ยการเช็คว่าจริงทุกกรณีไหมมันคือการเช็คอะไรนั่นเอง สัจจานิรันดร์เหมือนในหัวข้อก่อนหน้านี้ที่เราเพิ่งเรียนมาถูกไหมครับ งั้นการเช็คสัจจานิรันดร์ part นี้ไม่ยากเพราะว่าเหตุกับผลเชื่อมด้วยอะไรเสมอ ถ้าแล้วซึ่งถ้าแล้วเป็นเท็จแค่แบบเดียวงั้นเราก็จับให้สมมุติให้ตรงนี้เป็นเท็จปะ ถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จและเด็กๆก็แตกกิ่งไปเรื่อยๆซึ่งข้างหน้าเชื่อมด้วยและเป็นจริงเมื่อจริงทุกอัน และเด็กๆก็แตกแผนภาพไปเรื่อยๆแล้วไปเช็คขัดแย้งเข้าใจที่พี่บอยบอกใช่ไหมครับ P1 ตรงนี้สมมุติเล่นๆนะครับมันอาจจะมี P หรือ Q หรือตรงนี้ P2 มันอาจจะมี เป็นนิเศษ R อะไรก็ว่ากันไปอันนี้เป็นที่ต่างสมมุตินะเด็กๆก็แตกแผนภาพตรงนี้แตกไปเรื่อยๆแตกไปเรื่อยๆทำออกมาปั๊บเช็คว่าขัดแย้งไหม สรุปเลยนะครับถ้าขัดแย้งสัจจานิรันดร์ไหม สัจจานิรันดร์และถ้าสัจจานิรันดร์แสดงว่าจริงทุกกรณีก็เลยเรียกว่าสมเหตุผล แต่กับการถ้าไม่ขัดแย้ง ถ้าทำออกมาแล้วแผนภาพไม่ขัดแย้งไม่ขัดแย้งแสดงว่า ไม่สัตย์และถ้าไม่สัตย์ก็เลยเรียกว่าไม่สมเหตุผลด้วยและเด็กๆครับพี่บอยบอกเลยว่ามันจำง่ายนี่เป็นความบังเอิญที่เด็กๆโชคดีขออนุญาตไฮไลท์แล้วกันนะเด็กๆไฮไลท์ไว้เลยนี่ปื๊ดเห็นไหมจดแล้วไฮไลท์เลยจำคำเดียวคือคำว่าอะไรครับไม่ เมื่อไหร่มีคำว่าไม่อีกข้างหนึ่งไม่ด้วย ไม่ขัด ไม่สัตย์ไม่สม สรุปอีกสักครั้งนะครับก่อนทำตัวอย่างให้ดูนะครับนำเหตุมาเชื่อมด้วยและเหตุกับผลเชื่อมด้วยถ้าแล้วและเช็คสัจจานิรันดร์แค่นั้นเองขัดแย้งจะสัตย์และสมไม่ขัดไม่สัตย์ไม่สม ทันพี่บอยไหมอ่ะลองมาดูตัวอย่างจะได้เข้าใจขึ้นในหน้า28สมมติพี่บอยมีเหตุที่1 P แล้ว Q เหตุที่2 P นะครับผล Q ถามว่าชุดนี้สมเหตุผลไหม หลักการทำไงครับนำเหตุมาต่อกันครับมีเหตุที่1เรียงไว้เหตุที่2เรียงไว้เหตุกับเหตุเชื่อมด้วยและปิดไว้เอาผล Q ไปต่อท้ายเหตุกับผลเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ใส่วงเล็บปิดเหตุไว้ทันพี่บอยไหมครับดูอีกสักครั้งนะครับนำเหตุที่1เหตุที่2มาเรียงเหตุต้องจริงเสมอเชื่อมด้วยและ แบ่งกลุ่มเอาไว้เหตุกับผลนี่ครับเอา Q ไปต่อท้ายเป็นผลเหตุกับผลเชื่อมด้วยถ้าแล้วแล้วเช็คสัจจานิรันดร์ซึ่งมันเชื่อมด้วยถ้าแล้วการเช็คสัจจานิรันดร์คือสมมุติให้เป็น เท็จ ง่ายเลยครับเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จได้ Q แล้ว แล้วพอเราได้ Q ปั๊บ จบครับด้านหน้าเชื่อมด้วยและและเป็นจริงเมื่อ จริงทั้งคู่ปึ้งปึ้งได้ P แล้ว แล้วด้านหน้าเชื่อมด้วยถ้าแล้วถ้าแล้วเป็นจริงหลายแบบแต่เรารู้ P กับ Q แล้วเอาไปแทน P ด้วยจริงนะครับแทน Q ตัวนี้ด้วยเท็จเห็นไหมครับจริงแล้วเท็จได้เท็จงั้นเด็กๆจะเห็นชัดเจนว่าขัดแย้งไหม ขัดแย้งกันตรงนี้งั้นเมื่อขัดแย้งแสดงว่าสัจจนิรันดร์และสมเหตุผลไหม สมเหตุผลแค่นี้เอง แต่เด็กๆนึกภาพตามพี่บอยนิดนึงมันไม่ได้ยากเลยแต่มันยาวไหม ยาวเนาะนี่ขนาดข้อนี้เหตุสั้นๆเองเด็กๆนึกภาพตามพี่บอยถ้าข้อนั้นมีเหตุสัก8อัน8เหตุเหตุ1เหตุ2เหตุ3เหตุ4เหตุ5เหตุ6เหตุ7เหตุ8ทำได้ไหม หลายคนมองหน้าพี่บอยเลย8เหตุเลยเหรอพี่บอยพี่บอยล้อเล่นมันก็น่าจะไม่เยอะขนาดนั้นที่พี่บอยเคยทำเยอะสุดก็4หรือ5เหตุเองนะครับสำหรับข้อสอบในบ้านเราเท่าที่เคยทำนะส่วนใหญ่ข้อสอบจะประมาณ3เหตุนะครับประมาณ3เหตุ4เหตุเยอะละเด็กๆครับมันไม่ได้ยากแต่มันยาวไหม โอ้ยโคตรยาว8เหตุเนี่ยสไลด์พี่บอยไม่พอแล้วต้องทะลุละต้องสไลด์แบบโอ้ double wide screen อะ <laughs> wide screen ต่อกัน 2-3 จออะไรอย่างนี้พี่บอยจะบอกว่าจริงๆแล้วมันทำได้เด็กๆก็นำเหตุทุกอันมาต่อด้วยและเหตุกับผลเชื่อมด้วยถ้าแล้วแล้วก็แผนภาพยาวนิดนึงทำได้หมดเพราะว่าไม่ว่าจะกี่เหตุนี่ไงครับกลับไปหน้าเดิมครับไม่ว่าจะกี่เหตุเห็นไหมครับเราทำได้หมด ทันพี่บอยนะแต่เด็กๆนึกภาพตามพี่บอยนิดนึงนะ ไม่ว่าจะกี่เหตุก็ตามทุกเหตุจะต้องเชื่อมด้วยและเสมอจริงไหม และเหตุกับผลต้องเชื่อมด้วยอะไรเสมอถ้าแล้วงั้นหมายความว่า pattern นี้จะเปลี่ยนแปลงไหม ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วมันคือการเช็คขัดแย้งเพราะฉะนั้นพี่บอยจะบอกว่าจากการทำแบบนี้บ่อยๆนี่คือวิธีทำจริงนะเขาบอกว่าเด็กๆดูครับ พี่บอยนำสไลด์มาไว้ให้อีกอันหนึ่งครับเด็กๆจะไม่ต้องจดเยอะเห็นไหมครับเด็กๆจะงงพี่บอยนี่มันเหมือนเมื่อกี้ใช่ครับแต่พี่บอยก๊อปมาให้ไว้ในชีตละเด็กๆก่อนจดดูครับอันนี้สำคัญเป็น keyword แล้วเราจะขี้โกงนิดหน่อยคือดังนี้นึกภาพตามพี่บอยนะ ไม่ว่าจะมีกี่เหตุเหตุต้องเชื่อมด้วยและเสมอ และเอาผลมาต่อท้ายเหตุกับผลก็ต้องเชื่อมด้วยอะไรเสมอถ้าแล้ว แสดงว่าตรงนี้เป็น pattern ที่ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แล้วทุกครั้งมันคือการเช็คขัดแย้งงั้นเด็กๆนึกภาพตามพี่บอย เมื่อมันคือการเช็คขัดแย้งเดี๋ยวมันก็จะได้เป็นเท็จ แล้วข้างหน้าเป็นจริงข้างหลังเป็นเท็จ และพอข้างหน้าเป็นจริงเหตุเชื่อมด้วยและไม่ว่าเด็กๆจะมีเหตุ2อัน3อัน4อันหรือถึง n อันคืออันที่ n เหตุเป็นจริงทุกอันเสมอ งั้นหมายความว่าแผนภาพที่พี่บอยเขียนนึกภาพตามพี่บอยนะครับจินตนาการตามนะแผนภาพตามที่พี่บอยเขียนมันจะเหมือนเดิมแบบนี้เสมอไหม เสมอเหตุเชื่อมด้วยและแล้วก็ผลเชื่อมด้วยถ้าแล้วแล้วเราก็จะได้หน้าจริงหลังเท็จแบบนี้เสมอและหน้าก็เป็นจริงทุกตัวเสมอเขาเลยบอกว่าจากการทำบ่อยๆเดี๋ยวเราจะขี้โกงครับเราจะทำแบบย่อคือทุกครั้งทำออกมาผลจะเป็นเท็จเสมอ เห็นไหมครับตัวหลังคือผลผลจะเป็นเท็จแล้วเหตุจะเป็นจริงเสมอ เข้าใจที่พี่บอยบอกใช่ไหมเหตุทุกอันจะจริงเสมอแล้วเราจะให้เหตุเป็นจริงให้ผลเป็นเท็จแล้วไปเช็คขัดแย้ง เด็กๆไฮไลท์หรือว่าตีกงตีกรอบไว้เลยประโยคนี้สำคัญสุดๆนี่เลยนะครับ ให้เหตุเป็นจริงให้ผลเป็นเท็จแล้วก็ไปเช็คขัดแย้ง นี่นะครับกรอบเหลืองๆที่พี่บอยตีเพิ่มนะครับเดี๋ยวสุดท้ายเราทำแค่นี้เลยครับเราไม่ต้องมานั่งเชื่อมประพจน์อีกแล้ว จากการทำบ่อยๆมันเชื่อมประพจน์ปั๊บมันจะเป็น pattern เดิมเสมอและออกมาทุกครั้งเหตุจะเป็นจริง และทุกครั้งผลก็จะเป็นเท็จเราเลยจะทำแบบย่อดังนี้ครับดูตามนะครับ ปึ๊บเมื่อกี้เราทำไปแล้วเดี๋ยวจะงงอันนี้ตัวอย่างเดิมใช่อยู่ในหน้า29ครับพี่บอยแปะมาให้อีกตัวอย่างเดิมแต่เมื่อกี้เราทำแบบเต็มเวอร์ชันเด็กๆดูนะครับนี่คือแบบเต็มเวอร์ชันต้องเอาเหตุมาต่อกันแล้วต่อกับผล พี่ว่าจะบอกว่าเดี๋ยวเวลาทำข้อสอบจริงเราขี้โกงเด็กๆไม่ต้องมานั่งต่อเสียเวลา ทุกครั้งเหตุจะเป็นจริงและผลจะเป็นเท็จงั้นเราจะให้เหตุเป็นจริง และให้ผลเป็นเท็จแล้วเช็คขัดแย้ง งั้นเด็กๆเห็นว่าเรามีกี่เหตุ2เหตุทั้งเหตุที่1และเหตุที่2เป็นจริงทั้งคู่และผลจะเป็นเท็จทำที่เหตุหรือทำที่ผลก่อนก็ได้ถูกหมด ในที่นี้พี่บอยสมมติทำที่ผลก่อนงั้น Q จะเป็นเท็จจบไป1ทันพี่บอยไหมได้ Q เป็นเท็จจบไป1ถัดมาเหตุ1กับเหตุ2เหตุต้องเป็นจริงหรือเป็นเท็จนะ เหตุต้องเป็นจริงงั้นเด็กๆให้เหตุที่1เป็นจริงและให้เหตุที่2เป็นจริงทำเหตุไหนก่อนก็ได้เหตุ2ง่ายกว่าพี่บอยทำเหตุ2ก่อนให้เหตุเป็นจริงได้ P เป็นจริง ทันไหมครับต่อมาทำเหตุที่1หมายความว่าทางก้อนนี้ครับ P แล้ว Q เป็นจริง P แล้ว Q เป็นจริงเด็กๆครับเชื่อมด้วยถ้าแล้วถ้าแล้วจริงกี่แบบ จริงหลายแบบแต่ตอนนี้เรารู้ P กับ Q แล้วเอา P กับ Q ไปแทนด้วยตัวสีแดงครับจริงแล้วเท็จได้เท็จเห็นไหมครับขัดแย้ง และพอขัดแย้งปั๊บจบสมเหตุผลไหม สมเหตุผลดูว่าขัดก็สัตว์และสม เด็กๆเห็นอะไรบางอย่างไหมแผนภาพที่พี่บอยทำ จริงๆแล้วมันก็คือแผนภาพเดิมเห็นป่ะมันขัดแย้งกันที่เดียวกันเหมือนกันเด๊ะๆ P เป็นจริงแล้วก็ Q เป็นเท็จ ทันพี่บอยไหมเพียงแต่มันเป็นแผนภาพเดิมที่เราย่อเราไม่ต้องมารวมแผนภาพแบบนี้เข้าใจที่พี่บอยบอกนะงั้นที่เราขี้โกงเนี่ยเราไม่ได้ขี้โกงอะไรหรอกจากการทำบ่อยๆนะครับขออีกสักครั้งนะครับทุกครั้งเดี๋ยวแผนภาพมันจะกลับมาเป็นหน้านี้ <coughs> ขอโทษนะผลจะเป็นเท็จและเหตุจะเป็นจริงเสมอเราเลยขี้โกงว่าทุกครั้งที่ทำให้เหตุเป็นจริงไปเลยและให้ผลเป็นเท็จไปเลยง่ายกว่า อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งในตอนนี้เราเรียนแค่เนื้อหาสั้นๆเดี๋ยวตอนหน้าเราไปลุยโจทย์กันยาวๆโลดๆนี่ครับเหตุที่1เหตุที่2เหตุที่1 P แล้ว Q เหตุที่2 Q แล้ว R ผล P แล้ว R เหมือนเดิมครับเราทำแบบย่อถ้าเด็กๆทำแบบเต็มเวอร์ชันขออนุญาตเขียนแบบเต็มเวอร์ชันให้ดูนิดหนึ่ง เต็มเวอร์ชันคือเด็กๆต้องเอาเหตุที่1 P แล้ว Q นะครับเหตุที่2 Q แล้ว R เชื่อมด้วยและแล้วก็ปิดวงเล็บและเหตุกับผลเชื่อมด้วยถ้าแล้วผลคือ P แล้ว R นี่เลยเหตุกับผลเชื่อมด้วยถ้าแล้วแบบนี้เลย ต้องทำอย่างนี้และสมมุติให้มันเป็นอะไรครับเท็จแล้วก็แตกกิ่งไปเรื่อยๆแล้วเช็คขัดแย้ง พี่บอยบอกเลยมันยาวไม่ได้ผิดแต่มันยาวเราขอขี้โกงเลยคือ การทำอ้างเหตุผลสรุปสั้นๆเลยคือให้เหตุเป็นจริงให้ผลเป็นเท็จเพราะ pattern นี้มันจะมาเสมอ ขอพูดอีกครั้งทำที่เหตุหรือที่ผลก่อนก็ได้นะแต่พี่บอยแนะนำทำที่ผลก่อนง่ายกว่าส่วนใหญ่ผลจะง่ายกว่า ให้ผลเป็นเท็จครับผลคือ P แล้ว R เป็นเท็จ ถ้าแล้วนี่ถ้าแล้วแล้วเป็นเท็จถ้าแล้วเป็นเท็จกี่แบบ แบบเดียวถ้าแล้วเป็นเท็จเมื่อหน้าจริงหลังเท็จเด็กๆก็เทียบภาพได้ P เป็นจริง R เป็นเท็จ จบไปละต่อมาเหตุที่1กับเหตุที่2ครับต้องเป็นจริง ทำเหตุ1หรือเหตุ2ก่อนก็ได้ถูกหมดในที่นี้พี่บอยเลือกเหตุ2ก่อน Q แล้ว R เป็นจริงถ้าแล้วเป็นจริงกี่แบบแบบเดียวหรือหลายแบบ หลายแบบเราไม่รู้หรอกแบบไหนแต่บังเอิญโชคดีจังเรารู้เลยแล้ว R เอา R มาแทน R แทนด้วยเท็จอะไรเอ่ยแล้วเท็จถึงจะจริง ต้องจริงหรือเท็จครับ เท็จเท่านั้นเลยได้ Q แล้วและเหตุสุดท้ายครับเหตุเป็นจริง P แล้ว Q เป็นจริงถ้าแล้วเป็นจริงหลายแบบแต่ตอนนี้เรารู้ทั้ง P และ Q แล้วเอาไปแทนเลยแทน P ด้วยจริงแทน Q ด้วยเท็จจริงแล้วเท็จได้เท็จขัดแย้งไหม ขัดแย้งก็เลยสมเหตุผล แล้วภายหลังพี่บอยบอกเลยนะครับทั้ง2แผนภาพนี้นะครับขออนุญาตเรียกเป็นข้อ1ข้อ2แล้วกันเนาะ โดยเอกโรมันแล้วกันนะข้อ1ข้อ2ทั้ง2แผนภาพนี้นะครับทั้งข้อ1ข้อ2เนี่ยนะครับเดี๋ยวภายหลังมันจะไปเป็นรูปแบบสูตรสำเร็จของการอ้างเหตุผลอาจารย์บางท่านจะให้เด็กๆจำสูตรสำเร็จแล้วไปนั่งยุบรวมการอ้างเหตุผล ใครทำแบบนั้นไม่เป็นสอบถามพี่บอยเพิ่มเติมในเพจได้แต่พี่บอยจะบอกว่าเดี๋ยวเวลาไปทำข้อสอบแข่งขันส่วนใหญ่แล้วข้อสอบเป็นตัวเลือกหรือ choice เพราะฉะนั้นเราใช้ตามนิยามเลยคือสรุปสั้นๆอีกสักครั้งครับก่อนไปดู summary ช่วงท้ายคือให้เหตุเป็นจริงและให้ผลเป็นเท็จแล้วเช็คขัดแย้งแค่นี้เอง โอเคนะเพราะทุกครั้งทำออกมาเป็น pattern นี้เสมอและนี่คือตัวอย่างครับเห็นไหมเป็นแผนภาพแบบสั้นๆเลยสไลด์เดียวพี่บอยทำได้ทั้งสองข้อย่อย ไอ้เมื่อกี้สไลด์เดียวข้อเดียวก็เต็มอลังการละทันพี่บอยนะเพราะฉะนั้นที่เราทำแบบย่อเราไม่ได้โกงนะครับแต่จากการทำบ่อยจะรู้ว่าผลเป็นเท็จเหตุเป็นจริงนั่นเองแล้วเช็คขัดแย้ง โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูสรุปเนื้อหาช่วงท้ายกันนิดนึงครับเด็กๆจะได้ทำเป็น short note ไว้และเดี๋ยวตอนหน้าเรามาลุยโจทย์กันใครพร้อมก็ลุยต่อเนื่องไปเลยนะ เชิญเลยครับ มาเข้าสู่ช่วง summary กันครับเด็กๆครับสำหรับการอ้างเหตุผลนะครับสั้นๆเลยนะในตอนนี้เป็นการเรียนเนื้อหาเฉยๆนะครับไม่ว่าโจทย์จะให้เหตุมากี่อันครับจะตั้งแต่อันที่1ถึงอันที่ n แต่สุดท้ายต้องมีผลลัพธ์เพียง1เดียวนะครับผลลัพธ์ความจริงมีเพียง1เดียวครับเด็กๆครับ ขอย้ำทวนให้เลยทุกๆเหตุนะครับต้องเรียงต่อกันและเชื่อมด้วยอะไรครับ และน่ารักมากเพราะเหตุต้องเป็นจริงทุกอันแล้วเหตุกับผลเชื่อมด้วย ถ้าแล้วนี่คือทำตามนิยามของมันเลยแล้วเช็คขัดแย้งโดยเราเรียนรู้มาแล้วว่าขัดแย้งจากสัจจนิรันดร์และก็สมเหตุผลพี่บอยขอย่อเลยนะขัดสัตย์และสม โอเคเนาะและถ้าเมื่อไหร่มีคำว่าไม่ขัดก็จะไม่สัตย์แล้วก็จะไม่สมด้วย จำคำเดียวคือคำว่าไม่นั่นเองแต่ทำอย่างนี้มันยาวๆเราก็เลยขี้โกงสั้นๆแค่นี้ทุกครั้งที่ทำเหตุจะเป็นจริงและผลเป็นเท็จ แล้วที่เหลือก็ไปเช็คขัดแย้งเพราะฉะนั้นเด็กๆทำแค่นี้เลยครับให้เหตุเป็นจริงนะครับและให้ผลเป็นเท็จแล้วไปเช็คขัดแย้งเพียงเท่านี้เด็กๆก็จะทำการอ้างเหตุผลได้ง่ายๆแล้ว โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นการอ้างเหตุผลเราสามารถย่อได้คือทำสั้นๆว่าให้เหตุเป็นจริงและให้ผลเป็นเท็จนั่นเองนะครับ สู้ๆนะครับและเดี๋ยวไปลุยโจทย์ใน part หน้ากันใครยังไหวเราไปลุยโจทย์กันต่อเนื่องเลยส่วนถ้าใครเกือบเหนื่อยล้าละโอเคเรียนวันละนิดวันละหน่อยก็จด short note ทำสรุป summary ไว้แล้วเดี๋ยวพักเบรกพักสมองก่อนแล้วไปลุยโจทย์กันหรือไปทำโจทย์มาก่อนนะครับทำเสร็จปั๊บค่อยเปิดตอนถัดไปนะครับดูเพื่อเช็คเฉลยสำหรับตอนนี้ครับลาไปก่อนครับเห็นไหมครับตอนนี้ไม่ยากเลยถ้าทำสัจจานิรันดร์ได้โอเคเนาะขออีกสักครั้งสั้นๆนะครับก่อนลาขอทิ้งทวนนิดนึงให้เหตุเป็นอะไรครับ ให้เหตุเป็นจริงให้ผลเป็นเท็จนะครับเด็กๆครับตอนนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณนะครับที่ตั้งใจเรียนสวัสดีครับ